สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่จอยพามากินตำข้าวโพดพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากกินจ้าพี่น้อง ตำข้าวโพด ใส่กุ้งสุก ใส่ไข่เค็มพี่น้อง โฮยกับอันบักถั่วคั่ว แล้วก็กุ้งแห้งพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆเด้งๆเนาะจ้าเนาะ แล้วก็กุ้งแห้งก็ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งติล่ะจ้า กุ้งแห้งตัวใหญ่คักพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะจ๊ะเนาะ วันหยุดหลายๆคนหลายๆท่านพี่น้องจ้า พักผ่อนให้เต็มที่ ชาร์จแบตร่างกาย พักเมื่อยพักผ่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแม่ใหญ่จอยกินของแซ่บๆจ้ะพี่น้อง มาแซ่บนำกัน กะหล่ำพี่น้อง แกล้มกะหล่ำ แกล้มผักสดกรอบๆ มาเด้อจ้ะ อย่าเว้าหลายเนาะแม่ใหญ่จอย อู้ กินกินกินเนาะ นี่พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ แซ่บพี่น้อง ตำแบบตำไทยพี่น้อง ตำสามรส ข้าวโพดอ่อนๆ หวานๆ จานใหญ่ๆ พูนๆ พี่น้อง แม่ใหญ่จอยซื้อมาจ้ะ ซื้อมาจากอันตลาดวงเวียนปิ่นหนึ่งนั่นล่ะพี่น้อง ซื้อมาจากร้านแม่ใหญ่สาย โอ้ย ชนโต๊ะพี่น้อง ร้านแม่ใหญ่สายตำอยู่ตลาดวงเวียนหนึ่ง ปิ่นเจริญหนึ่งนั่นล่ะ ให้หลายหลาย เพิ่นฮู้ว่าแม่ใหญ่จอยจะเอามาเฮ็ดคลิป แฮ่งให้หลายคัก ย้านกินบ่อิ่มเพิ่นว่า เต็มจานบักใหญ่พี่น้อง ให้หลายคักแม่ใหญ่สาย ให้เพิ่นตำแล้วก็แยกน้ำแยกเครื่องให้ เฮาเอามาคลุกใส่เอาเอง แม่จอยเอามาคลุกใส่เอาเอง พี่น้อง ไข่เค็ม ยอดกระถินก็มีพี่น้อง ไฮไลท์ค่ะ อู้ สุดยอดพี่น้อง ข้าวจะแซ่บอันนี้ร้ายพี่น้อง ข้าวจะแซ่บกับ ข้าวโพดร้าย บ่ได้กินข้าวปุ้น กุ้ง กุ้ง ข้าวปุ้นใส่ซดน้ำไปนะพี่น้อง ผักแม่จอยก็ซื้อมาทั่วทีปล่ะพี่น้อง ตามจริงก็บ่เข้ากันหรอกเนาะ ตำข้าวโพด มันต้องเป็นตำบักหุ่งเนาะ มันจั่งสิเข้ากับผักอันกระถิน พี่น้อง กุ้งเด้งๆ พี่น้อง หลายคัก ไข่ก็หน่วยบักใหญ่พี่น้อง แม่ใหญ่สายให้หลายคัก โอ้ ผู้ใดอยากกิน มาดอนเมืองกะแวะเด้อจ้ะเด้อ แม่ใหญ่สายเพิ่นตำแซ่บพี่น้อง ตำขายอยู่ตลาดวงเวียนปิ่นเจริญ 1 ดอนเมือง มาขายวันอังคาร วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์พี่น้อง 3 มื้ออาทิตย์หนึ่ง ตำแซ่บพี่น้อง มีหลากหลายเมนู เอาละจ้ะพี่น้อง แม่ใหญ่จอยก็อิ่มเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า จังใดกะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปแม่ใหญ่จอยจนจบ ให้เกียรติติดตามแม่ใหญ่จอย แล้วก็ให้กำลังใจแม่ใหญ่จอยตลอดมาเนาะจ้ะเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็ให้มีความสุขหลายๆจ้ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆเด้อจ้า ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกมื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดินทางไปไสมาไสกะระวังเนาะจ้ะพี่น้อง ไปละจ้า แม่ใหญ่จอยไปละจ้า ขอตัวลาไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า